สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาสิงห์ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรเดือนสุดท้ายของปีนี้ Merry Christmas and Happy New Year นะคะสำหรับพวกเราท้ายคลิปอาจารย์อวยพรเยอะมากฟังให้จบจะได้รับพรดีๆจากอาจารย์ไปด้วยนะคะ มาดูกันเลย ตรงนี้เนี่ย มีพลังงานที่ดีมากเลยหลายคนเนี่ยจะเดินทางไกล นะคะเป็นเรื่องของการไปท่องเที่ยวหรือเป็นการไปพักผ่อนนะคะหรือทำงานก็ได้แต่อาจารย์ว่า มันเป็นเรื่องของการ ไปเยี่ยมครอบครัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือเป็นลักษณะของ life journey นะคะเป็นเรื่องการผจญภัยในชีวิตนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะ หันนะคะออกมานะคะจากบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์นะเหมือนจบบางอย่างลงเพื่อให้เราได้เริ่มใหม่แบบเนี้ยนะคะ เป็นลักษณะของการสิ้นสุด บางอย่างเพื่อไปต่อในสิ่งใหม่กำหนดทิศทาง direction ใหม่ๆนะคะให้กับชีวิตตัวเรา มาดูกันนะคะว่ามีอะไรที่ไพ่ต้องการจะสื่อมาถึง พวกเรานะคะราศีหรือลัคนาสิงห์ ในเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะให้กับราศี หรือ ลัคนาสิงห์ ได้โปรดชี้แนะ แนวทาง ให้กับราศีหรือลัคนาสิงห์ Ten of Wands นะคะสิบคทา Five of Pentacles The Hermit Six of Wands The Hangman Queen of Swords Knave of Chalice Four of Chalice เอาละค่ะ Eight of Pentacles อือฮึ Six of Pentacles และ Bottom of the deck นะคะได้ไพ่ Strength เอาละ โอเค โอเคค่ะ จุดนี้เห็นว่าการรอคอยเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้ว นะคะ มันคือการที่เราอดทนกับบางสิ่งบางอย่างมานานมาก อย่างเช่นความรู้สึก เหนื่อย หรือรู้สึกว่า มันท่วมท้นเหลือเกิน แบกภาระ ไว้หนักหนามาก ตอนนี้เรากำลังจะได้เป็นอิสระนะคะ จากอะไรที่ว่า มันหนักหน่วง อาจจะเป็นความรู้สึกเราที่เราแบกไว้บนบ่า หรืออาจจะเป็นเรื่องของภาระทางการเงิน ซึ่งตรงนี้เราจะเป็นอิสระได้ บางคนอาจจะปลดหนี้ได้ ปิดหนี้บ้านรถหรืออะไรใดๆ ที่ว่าเราตั้งใจไว้ คือได้เงินก้อนมาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามีโชค เกี่ยวข้องกับการเงินที่ได้รับมา ในเดือนนี้ด้วย หลายคนจะมีเงินพิเศษมาจากความเมตตา มาจากอุปถัมภ์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะคะ หรือแฟนก็ได้ แต่ดูแล้วเนี่ย คือเราเองก็ค่อนข้างที่จะ มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการ ยุติบางอย่างหรือเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ใหม่กว่า หรือได้ผลตอบแทนดีกว่า แบบนี้ นะคะ บางคนอาจจะมีความคิดแนวคิดเรื่องของการหย่าหรือการต่อสู้คดีนะคะ ที่มันจะทำให้เราได้ในเรื่องของค่าเลี้ยงดูหรือค่าสินไหมทดแทนหรือการแบ่งสินสมรสนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ว่าแต่ละคนก็มีแนวโน้ม ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือสายอาชีพของเรา แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนที่ทำงานหรือเปลี่ยนอาชีพ ตรงนี้เนี่ยมันมีเส้นทางใหม่ที่เราอาจจะแบบ ยอมที่จะเสี่ยงดูกล้าที่จะแบบออกจาก comfort zone หรือโซนที่อุ่นสบายแบบที่เราคุ้นเคยนะคะ เพราะว่ามันเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันสบายจริงแต่ว่าเราไม่มีความสุข แต่มันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ บางคนเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่ว่าเราต้องโอ้โห เหมือนแบบทิ้งเงินเดือนมากมาย เพื่อมาลองดูอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ยังไม่มั่นใจนะว่าเราจะแบบ สำเร็จหรือเปล่า แต่เราอยากออกแล้ว เราอยากลองดูแล้ว บางคนจะออกจากงานเพื่อไปเรียนต่อนะคะ มีโชคด้านการศึกษา การเรียนหนังสือ หรือเกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับทางไกลแบบนี้ก็ได้ นะคะ ถ้าเรา มองหาในแง่ของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ โอกาสดีมีมากมาย อาจจะเป็นเรื่องงานในที่ต่างๆด้วย แต่ว่า คือพอดีว่าตอนนี้เราอาจจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมอีกสักหน่อย หรือฝึกภาษา หรือฝึก ในเรื่องของ skill ทักษะบางอย่างสักก่อนนะคะ บางคนอยากเปิดร้าน ต่อขนตาหรือร้านสักคิ้วอะไรแบบนี้ แต่ว่า อาจจะต้องโปรกว่านี้หน่อย หรือถนัดกว่านี้สักนิดนะคะ ตรงนี้อาจารย์เห็นเรื่องของเงินที่ว่า ทำงานและได้เงินดีมาก และมีเงินพิเศษที่จะเข้ามาเป็นลักษณะการอุปถัมภ์หรือเป็นเรื่องของเงินจากรายได้จากการทำงานเนี่ยแหละ หรือผู้ใหญ่ให้หรือเป็นการแบ่งทรัพย์สมบัติ หรือเป็นเรื่องของได้จากคดีความนะคะ แต่ว่าเราต้องมีจุดยืนหรือต้องยื่นคำขาดในบางกรณีคือต้องแบบ ใจแข็งจิตแข็งนิดนึงคืออย่ายอมให้กับอะไรง่ายๆถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความยุติธรรมนะคะ ก่อนหน้านี้ภาระค่าใช้จ่ายเยอะเดือนนี้จะหายใจหายคอโล่งเลยเพราะว่ามีเงินเข้ามาช่วยเรา คนที่เบื่อเบื่อนะคะตอนนี้แนะนำว่าไปท่องเที่ยวเดินทางแล้วก็อาจจะต้อง เปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่างบางคนเบื่อที่จะ อยู่ที่ทำงานเดิมบางคนเบื่ออาชีพนี้บางคนเบื่อที่จะแบบทำงานอยากไปเรียนต่ออย่างที่บอกเนาะมันดูมีการเคลื่อนไหวไดนามิกเราอยู่ในต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรลงมือทำแล้วก็ตั้งใจเข้มแข็งอดทนแข็งแกร่งนะคะเดินต่อนะ หลายคนเนี่ยจะไปได้เกี่ยวข้องกับงานวงการบันเทิงหรือว่าเป็นดารานักร้องนักแสดงนะคะหรือว่าคนอยู่ในวงการสื่อ นะ ในเสียงเพลงเสียงดนตรีอย่างนี้ก็ได้อาจารย์รู้สึก ว่าคนที่ทำงานครีเอทีฟหรืองานจินตนาการหรือพวกงานเกี่ยวกับศิลปะต่างๆออกแบบเนี่ยอาจารย์ว่ามีโชคสำหรับเราด้วยในเดือนนี้โดดเด่น บางคนเนี่ยอยากลาออกหรือเปลี่ยน <laughs> จริงๆนะคะเป็นการจบหรือยุติหรือว่าอาจจะถ้าก่อนหน้านี้ทำธุรกิจและมีหุ้นส่วน partner เนี่ยเราอาจจะมีความคิดเรื่องของการ แยกตัวนะคะออกมาเปิดเอง มันมีพรสวรรค์ที่อยู่ในตัวเราอะนะคะถ้าใครหรือลูกเราอย่างเงี้ยอยากเรียนพวกร้องเพลงดนตรีอะไรแบบเนี้ยก็ควรจะสนับสนุนเพราะมี star quality ด้วยนะคะมีเรื่องของชื่อเสียงเข้ามาชื่อเสียงนะไม่ใช่ชื่อเสีย <laughs> คือเป็นเรื่องของชื่อเสียงในทางที่ดีหรืออะไรๆที่ได้รับการสรรเสริญยกย่องอย่างเงี้ยนะคะให้เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีประเด็นปัญหา ร้ายแรงแต่ว่าถ้าเกิดไปทะเลาะกับใครเนี่ยก็พยายามใจเย็นนะคะคุยกันอย่าง อะไรอะละมุนละม่อมก็น่าจะเคลียร์จบได้นะคะ ข้อพิพาทต่างๆทีนี้ ten of emotion อันนี้ดีมากเลย ครอบครัวมีความสุขถ้าได้กลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวด้วยยิ่งดีนะคะในเดือนนี้เป็นอะไรที่จะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือว่ามันเป็นความสุขสมบูรณ์เต็มในบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยถ้าเจอหรือไม่ต้องความรักหรอกบริวารนะคะถ้าเจอคนที่ไม่ดีต่อใจเนี่ยเดินออกมาคนที่ชอบดราม่าหรือว่านินทาหรือว่า แทงข้างหลังเราอะไม่ค่อยหวังดีอะอิจฉาเราอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าการทำงานของเราคือเราพอเราเป็น star quality เราโดดเด่นในองค์กรในผลงานเรามีชื่อเสียงหรือโดดเด่นนะเจ้านายชอบเราเนี่ยอาจารย์เห็นเดือนนี้เราจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ดีมากแต่ว่าก็จะมีคนอิจฉาอีกแล้วนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกรำคาญนะตรงนี้พยายามเดินออกมา ส่วนเรื่องความรักเนี่ยมี caring connection เข้ามาคือคนที่เขาจะรักแล้วก็แคร์ค่ะก็คือ แคร์ความรู้สึกเอาใจใส่เราลักษณะนี้นะคะ ตอนนี้เขาให้เราฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากๆนะว่าเราต้องการอะไรนะคะแล้วก็ตามนั้นเลยก็คือพยายามเหมือนกับ เชื่อในสัญชาตญาณของเราและเราได้ไพ่ตัวเองด้วยนะคะราศีหรือลัคนาสิงห์เนี่ย Strength card นี่คือตัวเราคือเหมือนกับ เราจะมีพลังในตัวเยอะมากที่เราจะได้ดึงออกมาใช้และใช้พรสวรรค์บางอย่างของเราอย่างเต็มที่นะคะในเดือนนี้ มีโชคทางการเงินรออยู่นะคะและเป็นโชคแบบ เขาเรียกว่าลาภลอยหรือเป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้ที่เข้ามาแบบกระทันหันนะคะหรือเข้ามาแบบ ตู้มใหญ่เลยนะคะสำหรับบางคนด้วย ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่คือเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากทิ้งความรู้สึกที่ไม่ตอบโจทย์เอาไว้ในปีเก่าแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่อย่าง มีความสุข นะคะ ทีนี้ระวังคนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามาด้วยมีโอกาสนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีคนที่เขาเล็งเราไว้นะใครหลายๆคนก็อาจจะโดนเล็งอยู่นะคะว่าอยากเข้ามาจีบ อยากทำความรู้จักกับเรา นะคะเป็นลักษณะมี secret admirer หรือคนแอบชอบเพราะตัวเรามีเสน่ห์มากนะคะเราเป็นคนดูดีนะเราเป็นคนที่อันนี้คือเราเลยอะ ราศีสิงห์เป็นคนเลิศนะคะก็คือ อลังการอะมีรสนิยมมีเทสแล้วก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานสูงเป็นคนที่แต่งตัวดีหรูหรานะคะอาจจะมีแบรนด์เนมอะไรพวกนี้ แต่ก็ระวังโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยอาจจะเข้ามาในรูปแบบของการหลอกใช้ประโยชน์หรือไม่ต้องอายุน้อยกว่าหรอกใครก็ตามที่เข้ามานะคะ ระวังว่าจะเจอคนประเภทแบบ เหมือนอยากหาประโยชน์บางอย่างเนี่ยนะคะ มาดูกันเรื่องความรักเป็นอย่างไร อาจารย์ว่าจะเจอกับคนที่ค่อนข้างจุกจิก แล้วก็เป็นคนที่ เข้มงวด เป็นคนที่เด็ดขาดในการตัดสินใจ อาจจะเป็นคนที่ฉลาดมากๆคนหนึ่ง ถึงตอนนี้อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยอยากที่จะ เขาเรียกว่า เหมือนกับ พยายามในเรื่องของความรักอะค่ะ ถ้าเจอปัญหามันมันเหมือนกับต้องหา ข้อมูลหา หลักฐานถ้าเราสงสัยอะไรในตัวคนที่เราคบอยู่หรือคุยอยู่อย่างเงี้ยมากขึ้น แล้วก็มันมีเรื่องของการเจรจาหรือปรับความเข้าใจด้วยสำหรับคนที่มีปัญหากัน Bottom of the deck เนี่ยสี่ดาบแปลว่าตอนนี้ต่างคนต่างเงียบนะคะ ยังไม่คุยกัน The Devil Energy อาจจะเจอเจ้ากรรมนายเวรเป็นลักษณะ คนที่ยังเป็นเหมือนคู่กรรมมากกว่า ถ้าเกิดอยู่แล้วไม่คลิกหรือว่าทุกข์นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะคนนอกที่เข้ามาเผือกเรื่องความสัมพันธ์ ทีนี้เนี่ยได้ไพ่ The Hierophant เราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับราศีพฤษภนะคะ หรือราศีสิงห์เหมือนกัน นะ หรือคนราศีกันย์ นะคะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามจะช่วยเราจัดสรรเรื่องความรักให้เราได้แบบได้รู้ได้เบิกเนตรเราถ้ามีคนที่นอกใจหรือว่า แอบคบซ้อนคุยซ้อนอย่างเงี้ยฮะเราก็จะได้รู้ความจริง ถ้าเลิกกันกับใครเนี่ยมีโอกาสที่คนรักเก่าจะ return นะคะในเดือนนี้ มีโอกาสที่คนจากอดีตจะหวนคืนกลับมา แต่เราถามว่าตอนนี้เรามีทุกอย่างเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานที่ดี ทั้งเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิต ทำไมเราจะต้องไปสารวนนะคะ เออโดยเฉพาะถ้าคนที่เขาไม่ได้มาแบบดูแลหรืออะไรกับเรา เรายิ่งแบบไม่ได้รู้สึกว่ามีนีดหรือความต้องการจำเป็นใดๆที่จะต้องกลับไปหวนคืน ถ้าเกิดเขาไม่เคยเอาใจใส่ความรู้สึกเราเลย ตอนที่คบกันจะพูดอะไรก็พูดอย่างเงี้ย หรือพอเลิกปุ๊บ รีบมีใหม่แทบไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ คือ move on เร็วมาก อาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าเขาอยากจะลืมเรา เขาเลยรีบหาคนคุยใหม่ แต่ว่าความรู้สึกเราอะคือมัน hurt มาก hurt to the core deep to the core นะคะ เจ็บถึงแก่นอย่างเงี้ย คือความรู้สึกเขาเขาคิดว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่เขาปล่อยเราไปเนี่ย แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถให้เราเข้าใกล้เขาได้นะคะ เขาก็กลัวใจตัวเองแหละ อืม เขาจะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องระหว่างเราเร็วๆนี้นะคะ เขาอยากจะโทรมานะ แต่เขากลัว <laughs> นะคะ ความกลัวเอาชนะก็เลยยังไม่ได้คุยกัน แต่อาจารย์รู้สึกว่า คนคนนี้ เอาแน่เอานอนอะไรจากเขาไม่ได้เลย นะ และรู้สึกว่าเขายังไม่มีคอมมิชเมนต์หรือว่าความจริงจังให้สักเท่าไหร่ นะคะ แต่มันเหมือนเป็นคู่กรรมกันอะในช่วงแรก แต่ก็เป็นเนื้อคู่ ก็คือเนื้อคู่เนี่ยมีได้หลายแบบนะคะ คู่กรรมก็ได้ คู่บุญ คู่บารมี หรือคู่ใดๆเนี่ยนะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าเราจะมีรักใหม่เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่อให้คนเก่า return เนี่ยเราก็มีตัวเลือกในเรื่องของรักครั้งใหม่ นะคะ ก็ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องกลับไปจมอยู่กับอดีตที่เจ็บปวด หรือไปรอคอยใครบางคนที่เขาเหมือนแบบ เห็นเราเป็นตัวเลือกหรือตัวสำรอง คือเขาไม่ได้ให้ priority หรือความสำคัญอันดับแรกกับเรา อาจารย์ว่าเขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะเอายังไงอะเหมือนเขามีตัวเลือกหรือมีคนคุยหลายคนอย่างนี้ก็ได้ เราถึงรู้สึกว่าเขาทำไมเขาไม่ชัดเจน แต่ถึงตอนนั้นเราก็ไม่เอาแล้วอะเรารู้สึกว่าความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมันมีมากไปแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเดินออกมา ทันใดนั้นเขาก็จะมาตามเรานะคะ เพราะตอนเราคบกันเราไม่รู้ว่าเราอยู่ในสถานะอะไรด้วยซ้ำ อืม คือเราอึดอัด เรารู้สึกอึดอัด รู้สึกว่า เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เราไม่เป็น best version ของเรา เราไม่ได้เป็นคนที่แบบ อยู่กับคนนี้แล้วเรามีความสุขที่สุดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอคนที่ใช่และเราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกเหมือนเราเป็น princess เป็นเจ้าหญิงหรือเป็นเจ้าชายของเขาเนี่ยดีกว่า นะคะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยอาจารย์ยัง ยังไม่เห็นนะว่าอัตลักษณ์หรืออะไรใดๆเกี่ยวกับคนใหม่เป็นอย่างไร แต่ก็จะมีคนเข้ามา แต่เราเองอ่ะก็เหมือนกับ บางคนยังอะไรอาวรณ์ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ คำแนะนำก็คือควรจะ let go นะคะ กลับมารักตัวเองก่อนนะในเดือนนี้ เชื่อในสัญชาตญาณของเรานะคะ คือมันเหมือนกับเรื่องในอดีตเนี่ยมันก็นานแล้วนะ ปล่อยให้มันหลับอย่างสงบอย่างนั้นนะคะ The Moon Energy เนี่ยคือ เราก็ยังเศร้าอ่ะยังแซดแต่เราไม่รู้หรอกว่าเรามีเนื้อคู่ที่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากกว่าเนี่ยรอเราอยู่นะ อืม lovers energy นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราตอนนี้เรา enjoy เรื่องของ money หรือการเงินที่ดีที่ว่าจะหลั่งไหลเข้ามาพรั่งพรูเข้ามาในบ้านในเรือนเรานะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยจะรู้สึกว่ารอเจอคนที่ใช่หรือรอคู่แท้ที่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกอบอุ่นหัวใจที่เขาแคร์เราอะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแบบนั้นน่าจะดีกว่า เป็นลักษณะของ caring connection แบบนี้ค่ะ แคร์ความรู้สึก นะคะแคร์ว่าเราเจ็บป่วยไม่สบายอยากจะมาดูแลลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ หากใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วคนที่ อยากจะดูดวงแบบรายปีนะคะ ตอนนี้ยังเปิดรับจองอยู่เนี่ยเป็นจังหวะที่ เหมาะสมที่สุดนะคะในการดูดวงรายปีนะ สามารถที่จะ จองได้แล้วนะคะแพ็กเกจดวงรายปีเนี่ยจะแยกออกมานะคะ จากดวงส่วนตัวแบบปกติ นะ ก็จะครอบคลุมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะคะ ภาพรวมค่ะในเรื่องงานเงิน ความรัก สุขภาพ หรือการพัฒนาตนเองนะคะ หรือถ้าบางคนยังเรียนหนังสืออยู่ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนอย่างนี้ก็ได้ นะคะ เป็นภาพรวมแต่สามารถบอกได้ว่าจะให้เน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษแบบนี้นะคะ คลิปดวงรายปีเนี่ยเนื้อหาแน่นมากนะคะ ก็เลยจะไม่ได้มีการตอบคำถาม แต่จะเป็นการ อ่าน ภาพรวมของทั้งปีให้ ไม่ได้อ่านแยกทีละเดือนนะคะ เราก็จะอ่านเป็นภาพรวม แต่จะเน้น นะคะว่าให้จดใส่ปฏิทิน เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูดวงเนี่ยแบบรายปีจะมีสามส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็นไพ่ชุดหลักนะคะ ไพ่เทโรหรือไพ่ยิปซีนะคะ และส่วนที่เป็น โหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ อันนี้แหละที่จะให้จดใส่ปฏิทินเลยว่า ช่วงไหนควรที่จะกอบโกยตักตวงหรือทำให้เต็มที่เลย ลุยนะคะ และช่วงไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยง ระวังอะไร ระวังเลิกกับแฟน ระวังเสียเงินหรือโดนหลอกหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ก็จะให้จดใส่ปฏิทินไว้เลย นะ จะได้ไม่เสียเวลาไปอีกปีหนึ่งโดยเปล่าประโยชน์ เพราะถ้าเรารู้ก่อน ตั้งแต่ตอนนี้ว่าในปีหน้าเนี่ยทั้งปีหกเจ็ดเนี่ยช่วงไหนที่เราควรลุย เพราะดวงดาวเนี่ยเป็นใจ support สนับสนุนเรา เราจะไม่พลาดโอกาสดีๆตรงนี้ไปเลย นะคะ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะเสียโอกาสไปอย่างน่าเสียดาย นะคะ อ่าแนะนำเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่อยากเสียเวลาไปอีกปี นะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ แต่ถ้าคนที่ค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยยิ่งแนะนำเป็นพิเศษนะคะ แต่ไม่จำกัดอาชีพอยู่แล้ว ใครก็ดูได้นะคะอ่ะทีนี้ ก็ มีเรื่องของ เกี่ยวกับไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle นะคะ ที่จะให้คำแนะนำกับพวกเราด้วย ว่าปีหน้าเนี่ยเราควรที่จะ มีแนวทางเช่นไร ในการใช้ชีวิต นะคะ ก็เป็นคำแนะนำดีๆนะที่ครอบคลุมทั้งปีนะแนะนำเลยค่ะ มีประโยชน์มากๆ และใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ สร้อยข้อมือนะคะสวยๆนะทักมาได้นะคะทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะนะคะและถ้าอยากจะปรึกษานะคะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะไม่ว่าจะเป็น เบอร์โทรศัพท์นะคะเลขทะเบียนรถนะชื่อมงคลฤกษ์มงคล นะคะต่างๆหรือลายเซ็นนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันค่ะถ้ารู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันไม่ดีขึ้นสักทีหรือติดติดขัดขัดนะคะบางทีเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลมาจากศาสตร์ตัวเลขเนี่ยแหละ นะเลขที่เขาว่าดีกันนะคะเออบางทีมันไม่เหมาะกับเรา <laughs> นะมันดีแต่มันไม่มี one size fit all นะคะว่าอันเนี้ยจะต้องดีกับทุกคนไม่ไม่เสมอไป นะก็แนะนำนะคะว่าดูเป็นของเราไปเลยน่าจะดีที่สุดนะคะและ เรื่องของลายเซ็นนี้ก็สำคัญนะคะลายเซ็นผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน นะก็อย่างไรสอบถามรายละเอียดได้ค่ะทางไลน์เดียวกันนะคะอ่า ไอ ดี อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะ อ่าทีนี้เนี่ยก็ใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับนะรู้สึกว่า มีปัญหานะคะก็แนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะลิงก์ยังอยู่ด้านล่าง คลิปวิดีโอนี้ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน นะคะ อืม คือฝึกจิตในการใช้พลังเนรมิตเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราจะฝึก ได้แค่ไหนนะคะก็อยากให้ตั้งใจนะคะแล้วก็อย่ายอมแพ้ นะและที่สำคัญที่สุดนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆเลยในสิ่งที่เราต้องการมาดูกี่ทีก็คอมเมนต์ทุกทีเลยก็ได้ทุกรอบเลยก็ได้ไม่ว่ากันอาจารย์อ่านหมดนะคะแต่อาจจะไม่ได้ตอบนะแต่ว่าอ่านนะคะก็ชอบอ่านพวกเราเขียนอะไรกันมาคืออยากให้เขียนในสิ่งที่เราต้องการ manifest หรือต้องการใช้พลังเนรมิตดึงดูดเข้ามา ไม่ต้องใส่รายละเอียดชื่อหรือเบอร์โทรหรืออะไรใดๆไม่ต้องใส่เลยนะคะให้เขียนแต่ว่าเราต้องการอะไร นะเขียนยังไงคิดอย่างไรพูดอย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้น เหมือนกันถ้าเรารับฟังอะไร สิ่งที่เรารับเข้าไปจะกินอะไรจะฟังอะไรจะดูอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้เราเป็นอย่างนั้น เลือกนะเลือกพลังงานที่เรารับเข้าแล้วก็ระวังพลังงานที่เราปล่อยออกคำพูดการพิมพ์การเขียนเนี่ยแหละ ถ้าเขียนยังไงมันก็จะดึงดูดแบบนั้นอะพลังงานคลื่นความถี่เดียวกันเหมือนกันเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปในสิ่งที่เราต้องการด้วยนะคะอาจารย์รออ่านอยู่แล้วก็ขอให้สมพรสำหรับทุกๆท่านที่เขียน อวยพรสิ่งดีๆให้กับตนเองนะคะก็ขอให้สมหวังนะแล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะรักทุกคนนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจ นะสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามนะคะและก็กำลังใจที่ให้กันมาตลอดทั้งปีนะอาจารย์รักทุกๆคนมากๆนะคะก็มีความสุขเสมอเลยที่ได้ดูดวงให้กับพวกเรา นะคะก็ ช่องนี้นะคะ Virada AngelBless เนี่ย เป็นช่องที่ มีแต่พลังงานความรักนะคะของตัวอาจารย์เองด้วยแล้วก็ของลูกศิษย์ลูกหาพวกเราทุกท่านนะคะที่เป็นผู้ชมติดตามมานะคะก็ขอให้พลังบวกกลุ่มก้อนใหญ่ตรงนี้เนี่ยหนุนนำนะคะให้ชะตาชีวิตของทุกๆคนเนี่ยประสบแต่ความสุขนะคะและก็ สมหวังนะในเรื่องของกิจการงานในสิ่งที่คิดดีคิดชอบนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่นี้นะและขอให้ร่ำรวยนะคะเงินทองไหลมาเทมาหลั่งไหลเลยขอให้สมบัติตักไม่พร่องทรัพย์สินมีมากมายนะคะถึงชั่วลูกชั่วหลานไปเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพดีค่ะแข็งแรงปลอดภัยนะคะสมหวังในเรื่องความรักใครอยากพบเนื้อคู่อยากอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะก็ขอให้สมหวังนะเจอคนดีๆคนที่รักและซื่อสัตย์กับคุณนะคะแค่คนเดียวและเป็นคนที่ อุปถัมภ์นะคะหรือว่าดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะคะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจและก็ให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับแรกรักและให้เกียรติกันตลอดไปนะคะสุขสมหวังในสิ่งที่คิดดีคิดชอบนะโชคดีค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ